ก็คือไม่รู้เรื่องของแต่ละ auto ทีนี้
อือฮึ
ของที่คุณครูที่ยุคนี้ฮะหรือจุดจังหวะเนี้ยที่มันผ่านคุณครูอยู่อะครับ
ค่ะ
มันจำเป็นมากครับคุณครูที่จะต้องอาศัยร่างกายแล้ว บาดเจ็บบ้าง
อืม
มันต้องบาดเจ็บบ้าง แต่ในขณะเดียวกันนะครับ มันก็ไม่ได้ทำให้คุณครูล่มสลายในรูปแบบของการฉีกขาด
อืม ใช่
แต่ให้รู้ไว้ให้คุณครูรู้ไว้เลยว่าหมายถึงว่าตั้งแต่ไอตัว pure เนี่ยครับมันผ่าน impure อ่ะ
อือฮึ
นั่นแหละครับมันทำให้ เกิดการ ignition ใช่ไหมฮะ ignition
Ignition ignite ignite อ่าฮะ ignite คือจุดประกายใช่
ignition ignite ใช่ไหมครับ พอมันผ่านการ ignite เนี่ยครับคุณครู เมื่อกี้คุณครูก็บอกอยู่แล้วว่าเวลาที่เราเปิดระบบประสาทหรืออายตนะทั้งห้าเนี่ยครับ
อืม
มันเลยไปบันทึกเป็นนู่นเป็น A เป็น B เป็น C เป็น E F G
คุยถูกคนจริงๆเลยเนี่ยโอ้ย
แต่ ทีนี้ถ้าคุณครูไม่แทนค่า แต่คุณครูช่วยกรุณาว่าทุกครั้งที่
อือฮึ
ignition เนี่ยครับ คุณครูต้องไปเล่นในเรื่องของความร้อนคือหรือไฮโดรเจนครับ
อืมอืม
กับฮีเลียม คุณครูแค่เอาตัว ผมจะเรียกว่าตรงนี้ฮะว่าตัวหุ้มกระดูกนะครับ คุณครูไปเติม เพราะว่าตัวที่จะช่วยคุณครูในอีกส่วนหนึ่งอ่ะ ก็อะไร subsidize คืออะไรนะฮะชดเชยไหมฮะ
ชดเชยได้ค่ะ
โอเค ไปชดเชยอีตัวเนวาน่าเนี่ยที่ว่าเนี่ยครับ
ไปแทนที่อือฮึ
ครับไปแทนที่ครับ เพราะว่าเวลาเนวาน่ามันผ่านตัวคุณครูมา มันแลกเปลี่ยนด้วย impure ครับ
อืม
คือไม่อยากจะพูดว่าให้แลกเปลี่ยน คือมันต้องผ่าน
Impure คืออะไรอ่ะ
คุณครู impure คือ pure energy มันคือบริสุทธิ์ใช่ไหมครับ pure energy พลังงานบริสุทธิ์
อืม แต่ Impure นี่คือไม่บริสุทธิ์ไง
ไม่บริสุทธิ์ครับ เพราะฉะนั้นน่ะ
อืม
อีตัวที่ มันจะอาศัยฟอร์มเหมือนกับ
อืม
ไม้เสียบลูกชิ้นมันต้องเสียบลูกชิ้นนะฮะ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นน่ะอีตัว pure มันวิ่งผ่าน impure อยู่ คุณครูเลยต้องไวเบรชั่นอย่างรุนแรงมันสั่นสะเทือนอย่างแรงมาก
อืม
เพราะว่าอีตัวของ
อืม
pure อะครับ มันหนาแน่นมากคุณครู
Great vibration
ไอ้คำว่าความว่างที่เขาว่านั่นน่ะ
ขอโทษนะคะ อย่าลืมอย่าลืมกล่องนะคะอย่าลืมกล่องจากคุณม่อนนะคะ
emptiness เนี่ยแหละฮะ ที่บอกว่าว่าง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 เนี่ย
emptiness
มันไม่ได้
อืมอืม
มันภาษามันว่าง แต่ตัวพลังงานมันอ่ะไอตัว pure เนี่ยที่มันเกินกว่าจะรับได้
ใช่ใช่
พอเกินกว่าจะรับได้ มันวิ่งผ่านคุณครูมาอย่างเงี้ย
อืม
ไอ้แค่ที่คุณครูรู้สึกได้น่ะนั่นแหละครับ คือ pure energy
อืม คุณคอรสอ
ครับ
เรานี่ต้องคุยกันยาวแล้วนะคุณคอรสอนี่มีอะไร something ที่แบบว่า เราไปทางเดียวกันแน่นอนเลยแล้วคุณคอรสอน่าจะรู้สึก
ก็มันคอ ก็บอกว่าไงมันชื่อคอรสอไงครับคุณครู
ความรู้สึกนั้นเนี่ยมันบอกกันไม่ได้สิ่งที่เรามองไม่เห็นไม่ได้แปลว่ามันไม่มีอยู่จริง
ครับ เช่นอากาศ
สิ่งที่เราถูกต้อง
อืม
เช่นชื่อแอร์
อืม
แอร์มีแอร์นะอากาศนะ
อืม อืม
มองไม่เห็นนะแต่ I can feel that I can feel the air อะไรแบบนี้
ครับ อืม
I can inhale the air inside หายใจเข้าไป
ครับ
เสียงสุดยอดพลังบวกใช่ จะบอกว่าขนลุกตลอดเวลาเลยพี่นีน่า <laughs> มันเจ๋งมาก มันเป็นอะไรที่แบบว่าเป็นพลังงานที่แบบบวกแล้วก็ดีมาก
เพราะฉะนั้นน่ะด้วยความเคารพคุณครูผมอยากให้คุณครูอะอยู่กับไอตัวไฮโดรเจนมากๆไฮโดรเจนก็คือ
แอร์ชอบมากแอร์ชอบมาก
มันเป็นอีกตัวหนึ่งธาตุตัวกลางมันเป็นธาตุบริสุทธิ์อีธาตุตัวที่มันห้อมล้อมความไม่บริธาตุที่มันห้อมล้อมความบริสุทธิ์ก็คือไฮโดรเจนเนี่ยครับ อีตัวไฮโดรเจนเนี่ย
ไฮโดรเจนคือไฮโดรเจนคืออะไรอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นอะไรดีคะ
ไฮโดรเจนเป็นภาษาแต่หมายความว่าคุณครูครับเวลาที่ถุงแกงร้อนๆเวลาแกงร้อนๆมันต้องมีถุงใส่
ใช่
เพราะฉะนั้นน่ะคุณครูแค่ให้เวลากับตัวถุงแกงมากกว่าตัวแกงเพราะว่าตอนนี้ตัวแกงมันทำให้ vibration ของคุณครูอะครับมันบอบช้ำมันบีบรัดมากเกินไปคุณครูเลยบอกว่าปวดตลอดเวลา
อืม อืม
ทีเนี้ย กระบวนการในการ subsidize ของคุณครูอะครับแค่ซัดอากาศเข้ามาหนึ่งปืดให้เต็มที่เลยนะฮะแล้วก็หยุด ไม่เอาเข้าไม่เอาออกแล้วก็รอ รอเสร็จปุ๊บ มันจะไปเจอจังหวะหนึ่งคำถามอยู่ว่าคุณครูอยากรู้เองหรือต้องการให้เฉลยถ้าเฉลยมันจะฉลาดน้อยแต่ถ้ารู้เองคุณครูจะฮีลตัวเองได้แล้วก็ฮีลคนอื่นได้ด้วยเอาอันไหนครับ เอาอย่างแรกโอเคเมื่อรู้เองคุณครูก็ซัดเข้าไปเลยฮะซัดเสร็จปุ๊บแล้วหยุด
รู้เองค่ะ เอารู้เอง
ไม่ให้มันเข้าแล้วไม่ให้มันออก พอเสร็จปุ๊บมันจะเจอตัวถัดไปอีตัวถัดไปคุณครูแค่ดูว่า มันมึนไหม
อืม
ถ้าไม่มึน คุณครูไปต่อ
อืม
แต่ถ้ามึนคุณครูคลายเลยให้มัน flow แต่ถ้าไม่มึนคุณครูเก็บกักมันได้เลยเหมือนเรานั่งทับฝาหม้อหม้อทับความว่างอยู่
อืม อืม อืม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 
นั่นแหละ และคุณครูก็จะได้ทาน เอาตัว subsidize ครับมาห่อหุ้มอีตัวที่มันทำให้คุณครูบอบช้ำครับแค่นั้นเองครับมันจะชดเชยกันเองครับ
อ
แล้วพอชดเชยกันเองนะฮะ
ืม
ร่างกายคุณครูจะเปลี่ยนไปอีกรูปแบบหนึ่งครับ
อืมอืม
ครับประมาณนี้ครับ
ปกติแอร์ก็ใช้อากาศในการช่วยตัวเองนะหมายถึงว่าหายใจ
เดิมมันไม่รู้จักคอรสอครับคุณครู
เดิมไม่รู้จัก
ใช่ครับ
จะบอกว่าส่วนหนึ่งเนี่ยคอรสอของแอร์เนี่ยร่างกายแอร์เนี่ยมัน feel everything so very like I how can I say I'm very sensitive to everything แอร์รู้สึก sensitive กับทุกอย่างเร็วมากทั้งแอร์ทั้งลมทั้งแสงทั้งเนี่ยแสงไฟทั้งความร้อนทั้งเสียง ทุกอย่างเลยค่ะ
มีระบบประสาทมีอายตนะทั้งห้ามันเลื่อนลั่นคุณแอร์อยู่แล้วครับคุณครู
ทุกอย่าง เร็วมาก เร็ว แต่ว่า
ครับ
อาจารย์ครูบาอาจารย์บอกว่า
อืม
ใช้มันให้ถูกต้อง ใช้มันให้มีประโยชน์ แล้วท่านก็บอกว่าครูบาอาจารย์องค์นี้ท่านละสังขารแล้วนะหลวงปู่มาอินทสิริ
ครับครับครับ
ท่านบอกว่า วันหนึ่งแอร์จะมี ประโยชน์แก่สังคม ท่านพูดคำนี้มาแอร์แบบ
ครับ
คือแบบ อืม ได้
ก็ subsidize ครับครูมีไฮโดรเจนเท่านั้นที่จะห่อหุ้มพลังงานบริสุทธิ์ได้
ในเมื่อ Hello Seven thank you thank you for following
ครับ เอาความร้อนไปซัดเขาอย่างเดียวครับมันชดเชยกันได้ครับคุณครูนอกนั้นไม่ได้ใช้ครับต้องใช้ความร้อนอย่างเดียวไฮโดรเจนอย่างเดียวครับ
อืมอืม ความร้อนในที่นี้เนี่ย มันเป็นแบบไหนนะ
เกิดจากกระบวนการของการใช้ย่อขยายของคุณครูเองต้องใช้ปอดของเราในการที่จะทำตามที่ครส ขออนุญาตแนะนำนั่นแหละครับ
โอเคโอเคโอเค แอร์ต้อง
คุณครูครับอีตัวนั้นน่ะมันเพียวมากมันต้องมีที่สถิตครับ
อืม
ทีนี้พอมันสถิตแล้วมันไม่เสถียรพอมันไม่เสถียรมันก็สั่นคลอนแค่นั้นเองครับเพราะฉะนั้นน่ะถ้าทำยังไงให้ตัวสถิตมันเสถียรได้มากกว่าโดยที่เราอ่ะไม่บอบช้ำมากจนเกินไปแค่นั้นเองครับ
อืม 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 เอาจริงๆนะ
เดี๋ยวคุณครูจะรู้เอง
แอร์ชอบกั้นหายใจ
ครับ
เวลาปวดเวลามันปวดตลอดเวลาจะชอบกั้นหายใจซึ่งไม่ดีเลย
ทีนี้เปลี่ยนจากกลั้นเป็นหยุดคุณครูไม่ต้องไปใช้คำตัวภาษามันจะเป็นตัวร้อยอีกตัวหนึ่งเพราะฉะนั้นน่ะเป็นไปได้หมายความว่าเวลาเราคุยกับสังคมแล้วก็ภาษาเราก็แทนค่าทางวิทยาศาสตร์ไปแต่พอเราเป็นตัวเราให้แทนคำว่าคอรสอไปเลยมันเป็น feeling ครับมันเป็นความรู้สึกที่เราสามารถรู้สึกได้เช่น
อืม
ปวดมันไม่ได้บอกว่ามันชื่ออะไรนะครับ
อืมอืมอืมเราสมมุติมันขึ้นมา
ใช่ครับเพราะฉะนั้นอย่าไปใส่คือไอปริมาณของตรงนี้มันใหญ่กว่าภาษาภาษามันเป็นแค่ตัวกลาง
อืม อืม
เมื่อภาษาเป็นตัวกลางภาษาไม่สามารถอธิบายคอรสอได้เห็นไหมครับ
อืม อืม
มันอธิบายไม่ได้หรอกว่าเรารู้สึกกี่ปริมาณกรัมกี่กิโลกรัมเจ็บเท่าไหร่หนักเท่าไหร่ปวดเท่าไหร่เพราะฉะนั้นอย่าเอาอะไรไปกรอบมันแต่ไอตัวความร้อนที่เกิดขึ้นในร่างกายอะครับที่คุณครู
อืม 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 อืม
หยุดทนรอดื้อคลายกับหยุดทนรอดื้อคลายเนี่ยครับมันจะซับซีไดให้เองครับมันก็อยู่แค่นี้ฮะ
อืม อืม
ของมันต้องมีพานรองรับเหมือนกับช้อนส้อมช้อนกลางช้อนอะไรที่มันจะต้องบรรจงอยู่ๆมันเอามือไปจ้วงเลยไม่ได้ครับมันก็จะดูเลอะเทอะไปหน่อย
อืม อืม
ครับ
อืมอืมอืมเข้าใจ
มันต้องของมันต้องมีกันและกันครับผมเวลามันเกิดมาเป็นสรรพสิ่งแล้วครับมันไม่สามารถสร้าง1เท่ากับ1ได้มัน2เป็น4
อืม
4เป็น16 16เป็น48ไปเลยครับมันเป็นแบบนั้นฮะเวลามันแตกออกมันแตกออกตั้งแต่ 360มัน360องศาของแนวตั้งแนวราบจุดหมุนแล้วก็ต้องหยุดเวลาเพราะฉะนั้นโครงสร้าง
อืม อืม แตกออกเป็นเท่าอ่ะ
sequence นี้มันง่ายมากคุณครู
อืมอืม
คุณครูต้องช่วยคนอีกเยอะและโดยเฉพาะคุณครูต้องเอาคอรสอให้เป็นภาษาอังกฤษให้ได้แค่นั้นเอง
<laughs> พาคุณคอรสอไปอินเตอร์ให้ได้ นี่ คุณนิกกี้สวัสดีนะคะ Thank you so much guys for following me and thank you so much for joining ดีค่ะเรามาจับมือกันเถอะเรามาจับมือกันเถอะ เอาจริงๆมีคนแบบมาแอบชวนแอร์ไปทำอะไรหลายอย่างมากเลยตอนเนี้ยงงงกับตัวเองอยู่เหมือนกันแต่ว่าแอร์ก็จะไม่ไปจาก TikTok นะคะแอร์จะอยู่ตรงนี้เพื่อที่จะ ทำให้ตัวเองจนสุดก่อนอะสุดก่อนเราจะไม่ยอมแพ้ง่าย
ก็ผมก็จะบอกว่าคุณครูจะตามใครไม่ได้ครับมันไม่ได้ให้มันถ้าถามว่าถามเป็นผมอะผมบอกได้เลยว่าโดยส่วนตัวผมถ้ามองมาก็คือคุณครูต้องตามตัวเองครับเขาไม่ยอมตามใครหรอกครับ
คุณ feel me ขนาดนั้นเลยเหรอ Do you feel me like that?
ก็มันเป็นอย่างนี้ไงครับคุณครูเป็นแบบนี้ไงฮะ
<laughs> คือดีหรือไม่ดีคุณครูเป็นแบบนี้นะ
คำ คำว่าครูเป็นแบบนี้คือมันคือทุกคนน่ะเวลาถามคำถามหรือถามคำตอบมันต้องถามนอกตัวแต่ของคุณครูมันมาถึงจุดที่มันเป็นยูเทิร์นที่เขาเรียกว่าต้องถามเงาตัวเองอะครับเงากับรูปมันคุยกันรูปกับนามมันคุยกันเองครับตอนเนี้ย
อืม ถูกต้องถูกต้องเลย
มันไม่ใช่ว่าเอ้ยฉันคือใครแล้วไปถามคนอื่นฉันคือใครอะถามคนอื่นไม่ได้